คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กอายุหนึ่งขวบขึ้นไป ซึ่งอาจทำให้เกิดการลอกเลียนแบบเด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่โลกสวยนะครับ
สวัสดีครับผมเอส ร่มเกล้าครับวันนี้เรามาอยู่ที่ สนาม รัศมี คลอง สี่นะครับ เอารถมาลงวันนี้ โคตรดัง เอาคันนี้ลงนะครับตอนนี้เขากำลัง test กันอยู่ตรงนี้นะครับ จากร้านช่างเบียร์โอซาก้าพัทยานะครับตรงที่ตรงไหนนะ ตลาดมหาชนครับ ตลาดมหาชนปากซอยถั่วงอกปะปาหนองปื้อ นี่ครับครั้งนี้มาลงครั้งที่สามครั้งนี้ครั้งที่สาม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่เข้ามาใหม่หนึ่งคันอีกคันหนึ่งไปไหนวะเนี่ย อีกคันเล็กไปไหนเนี่ย ไป test อยู่เหรอ เดี๋ยวเรามารอดูนะครับว่า รถเราอ่ะ จะคว้าชัยไหมวันนี้ ดูบรรยากาศสนาม ชมรถเรากันนะครับไปครับ อย่าเลยแล้วขับครับพี่ครับ แรงว่ะตอนนี้ ไอ้เหยียบ ใจใจเองได้ว่ะ
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot.
ความหวังของหมู่บ้าน
I get
โอเคเดี๋ยวเรารอชมกัน
stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now.
เอาดับเลย พอให้ชมแค่นี้ รถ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 ลูกชาย อ่าช่างเบียร์ช่างเบียร์ นี่นะฮะรถเรานะฮะคันนี้
บีสี่ บีห้าเราเจอใครเนี่ย ดับแล้วนะครับเจอเจออะไรนะ บีสี่เบอร์ห้า
ก่อนแข่งเราก็จะมีชั่งน้ำหนักก่อนนะครับนี่ กำลังต่อคิวชั่งน้ำหนักกัน หลายๆคันนะครับชั่งน้ำหนักก็จะขึ้นไปแบบนี้นะครับแบบนี้โอ้คันนี้ไม่วันรอบอยู่ยันเครื่องเลย ก็จะ ชั่งน้ำหนักตรงนี้นะครับ น้ำหนักเกินไม่ได้นะน้ำน้ำหนักเกินไม่ได้ น้ำหนักน้ำหนักขาดเฮ้ยน้ำหนักเกินได้น้ำหนักขาดไม่ได้ นะครับก็ชั่งน้ำหนักก่อนแล้วก็จะ warm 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 เครื่องนะครับ warm ต่อต่อจับฉลาก จับฉลากว่าใครจะได้ปี้ใครนะครับแล้วก็ ใส่กันเลยในสนามนะครับ ก็รอดูเดี๋ยวเราไปรอดูบนสแตนดีกว่าเพราะตอนนี้มันคนมันเยอะไงร้อนนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปบนสแตนเดี๋ยวรอดูรถทุกคันนะครับจะถ่ายดูมา มาครับเราขึ้นมาบนสแตนเลยหลังจาก
ซ้ายขวา ซ้าย ทางน้ำ พี เค โอ พี ซ้ายหรือขวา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 ซ้ายครับโอเคไปช่างเปาธัญพัฒน์นะครับ
อ่ารถเรามาแล้วรถเรามาแล้ว รถเรามาแล้วนะครับ
ช่างเปาช่างชุบนะครับมีนอกแล้วหนึ่งหมื่นครับ เอาไป โอเค
ของเรา
คู่ต่อไปช่างรอเลย
สีฟ้านะฮะเราสีฟ้านะเบิร์นยางอยู่
เอสโอซาก้ามีนอกให้หมื่นหนึ่งครับ
เบียร์โอซาก้าเอสโอซาก้า
มีไหมมีไหม เอสโอซาก้าไปเอสร่มเกล้ามีให้นอกให้หมื่นหนึ่งครับ ช่างชุบมีไหมครับ มีให้หมื่นหนึ่ง มี มีช่างให้หมื่นหนึ่งมีใครได้ไหม ติดเปล่าติดนะ อยู่ช่างชุบนะเอาหมื่นหนึ่งได้เล่นเบียร์ได้เล่นนะหมื่นหนึ่งโอเครู้เรื่องทางมาทางสองโอเคครับ
หนุนหนานหนุนหนาน
เอา เอาขาตั้งให้หน่อยช่างเบา พยายามนะเดี๋ยวมันเฉียงไปนะเดี๋ยวจะนั่งนาน อากลับมาครับพอ โดนกันหาเลยนะ พอแล้วพอแล้ว ระวังไฟด้วยนะไฟแพงนะติดนะครับช่างเบียร์ช่างชุบมีนอกให้หมื่นหนึ่งครับติดแล้วติดแล้วระวังไฟด้วยนะ
ไม่ไม่ไม่ได้เดิมพันนะครับคือรางวัลผู้ชนะ ฟาวฟาว
เราอยู่ช่วยเหลือไม่ได้ครับ ไปกัน ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอันนี้ฝ่าพูดนะครับไม่มีผล ไม่มีผล
เราแพ้
ซ้ายเข้าครับต้องจริงต่อครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ ตึงอ่ะมาคู่ต่อไปมาครับไป
อะ อ๋อสองเบอร์ เฮ้ยแต่เราออกดีอยู่นะ
เนี่ย
เรียบร้อยนะฮะ
ได้ได้อีกรอบหนึ่งได้ เดี๋ยวรอดูอีกรอบนึงนะคะทุกคนว่า จะแพ้หรือชนะ
อ่ารอบนี้
รอบนี้
โดนไปแล้ว
ให้เขาไปก่อนรอบที่สอง
เออโอเค
คู่ต่อไปนะครับ
นี่นะคะตอนนี้เรากำลังจะแข่งอีกรอบนึงนะคะแล้วของเราเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้
อ่า มาแล้วครับ รอบนี้รอบสองของเราฝั่งขวามือนะฮะสีฟ้านะครับ ของเราอยู่ฝั่งขวามือนะครับ นี่รถเรานะครับรถเราคันนี้นะครับนี่รถเราคันนี้นะครับ
ช่างเบียร์ช่างเบียร์ช่างจุกพระรามสองขวาเบียร์ซ้ายจุกระวังจุกลึกช่างเบียร์ ขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายอย่าฟังไปครับซ้ายครับ ซ้ายนะครับช่างจุกพระรามสองปลายเข้าสู่ช่างพันนะครับ
แล้ว อันนี้โดนอีกแล้ว
ชนะไปครับโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ไม่เป็นไรค่ะรอวันที่ยี่สิบสองแก้ตัว
ขอบคุณมากครับอ่ารถเข้าครับรถเข้าจับฉลาก รถเข้าจับฉลากเลย
โดนอีก
จับฉลากเลยครับ
ไป
อ่ะ
เดี๋ยวเราลองไป
มา
ชมข้างล่างต่อเลยค่ะ
ผมจะจับฉลากนะครับ
เราแข่งสองรอบแพ้สองรอบเลยไม่อยากคุยนะครับ มันคือประสบการณ์เนี่ยโดนรถยกล้อโชว์ไปดีอ่ะ โอเคนะครับมัน ไอ้คำว่ากีฬามันมีแพ้มีชนะนะครับ ส่วนเราแพ้แล้วก็จะไปพัฒนาใหม่แล้วก็มาลงใหม่นะครับเรา ขออย่างเดียวไอ้มาแล้วภรรยามาแล้วครับ อ่า คำว่ารถนะครับแพ้ไม่เป็นไร นี่ครับเข้ามาดู
รอบหน้าค่ะ รอบหน้า
นี่นี่นี่หน้าหน้า เร็วนะนะเร็ว
รอบหน้าไว้รอบหน้า วันที่ยี่สิบสองพฤษภา เดี๋ยวมาดูกันใหม่ โอ้ย
รอบหน้าเดี๋ยวเรา อี พี นี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็ใครที่ทำรถทำอะไรแข่งเหมือนกันก็ พัฒนาตัวเองเราก็จะไปพัฒนาตัวเองครับ ดูรถเรา อ่านี่ช่างเบียร์ช่างเบียร์ช่างเบียร์โอซาก้าพัทยานะครับ
สวัสดีครับผม
นี่นะครับรู้สึกไงบ้างรู้สึกไง
สู้ต่อครับผม
สู้ต่อ
ก็สู้ต่อแพ้ก็สู้
เราอย่าไปเครียดเราไปเครียด
อย่า
เพราะว่า
ประสบการณ์ครับแพ้ประสบการณ์
ประสบการณ์ พัฒนาใหม่วันหนึ่งเราต้องชนะนะ
อ้าวอ้าวมาแต่วันเลย ขอบคุณนะครับขอบคุณ อันนี้ป้าย เอ็น เค ก็หนึ่งจุดเก้าก็บ้านผมครับโตเกียวคอมโพเมนต์ บายไอ้แบงค์ติด
เออ ทำไมชื่อมันสั้นจังอ่ะ
เออต่อหน้าเมียมันรักเมียน้องผมอ่ะ
อ๋อ
ถ้ารับหลังไอ้หีเท่าไหร่ก็ได้หรือไฮโลก็ได้
อ่ะโอเค
อาเย็นประมาณทุ่มหนึ่งมีใครไลฟ์สดป่ะวะไม่มี
ดูดีๆนะดูดีๆนะ
มีใครไลฟ์สดเปล่าไลฟ์สดป่ะน่ะไม่ได้ไลฟ์นะ
ดูดีๆอ่ะดูดีๆนะ
อ่ามีใครไลฟ์สดประมาณหกโมงครึ่งถึงทุ่มนะไฮโลเปิด ใช่ไหมบอลไฮโลเปิดโอเค หกโมงถึง อ่าอ่าเดี๋ยวให้นายก่อนเฮ้ยว่าไงเฮ้ยเร็ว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 
อ่าเดี๋ยวเอาเวฟกับเวฟด้วยเอาเว้ย เวฟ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 ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเวฟมาขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วเกียร์สี่โดนแล้ว
โดนดิ
ไอ้ตามเขาหมด
<laughs>
เขาหมด
แม่ มันดูเดือดจริงๆทีพีเน็กข้างโอเว่น ตาดู ไปแถบดี
อย่าบังไฟ อย่าบังไฟครับลงครับซ้ายหรือขวาครับซ้ายโอเพชรบุรี ซ้ายโอเพชรบุรี
สี่คันครับข้างโอเว่นถ่ายน้ำมันรอไปเลยครับ ถ่ายน้ำมันรอไปเลย เดี๋ยวเนี่ยมันยังเหลืออีกคู่นึงใจเย็นเลย
อย่าโดนเซ็นเซอร์นะครับอย่าโดนเซ็นเซอร์นะครับซ้ายขวาซ้ายขวาขวา ตาเด
ซื้อใหม่ซื้อมาใหม่ โอเคครับ อี พี นี้ก็ขอฝากกางเกงจับหมูกางเกงจับหมูเสื้อทาดาด้วยนะครับเสื้อกวยเฮงนะครับ ซื้อในเพจเอสร่มเกล้านะครับส่วนใครจะ เป็นสปอนเซอร์ติดต่อมาได้เลยนะครับเรารับ ทุกอย่างนะครับสปอนเซอร์ก็ ทักเข้ามาหาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องอะไรทักมาได้นะรถเราจะได้แรงขึ้นนะครับโอเคครับ อี พี นี้พวกเราร้านโอซาก้านะครับ จบไปเพียงแค่นี้พบกันใหม่รอบหน้าเดี๋ยวถ่ายดูใหม่นะครับสวัสดีครับผม
พวกกูพวกพีเอสพวกกูพวกพีเอสพวกกูไม่เกเรพวกกูเข้าใจพวกกูไม่เก๊กพวกไม่ต้องเธอเบะพวกกูพวกกูไม่เล็กพวกกูไม่เสียเวลาพวกน่ารำคาญไม่คุยกับเด็ก